เด็กขี้ขโมย จับส่งตำรวจเลย
เดี๋ยว
เด็กขี้ขโมย จับส่งตำรวจเลย
เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นคะ
ขโมยขนม
ขโมยขนมเหรอ
อืม
แล้วขนมปังมันเท่าไหร่เหรอคะป้า
ห้าสิบบาท
เดี๋ยวป้าจ่ายให้ละกันนะ นี่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันหลังอย่าทำอย่างนี้นะหนู
ค่ะ
เอาของเขามาไม่ดีเลย มา มาคุยกับป้าหน่อย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ ทำไมหนูต้องขโมยของด้วยล่ะ
หนูไม่มีข้าวกินค่ะ
อ้าว แล้วพ่อแม่หนูไปไหนเหรอ
ไม่มีค่ะ
หนูไม่มีพ่อแม่
ค่ะ
แล้วหนูหา หาข้าวกินยังไงเนี่ย
บางวันก็ไปขอที่วัดอะค่ะ
เราได้เรียนหนังสือไหม
ไม่ค่ะ
อืม ป้าเห็นใจหนูนะ
ค่ะ
เอาอย่างนี้ละกัน หนูสัญญากับป้าก่อนว่าหนูอะจะไม่ขโมย แล้วป้าจะให้เงินหนูทุกอาทิตย์
ค่ะ
สัญญากับป้าได้ไหม
ค่ะ
อ่ะ สัญญากันนะ ว่าหนูจะเป็นเด็กดีไม่ขี้ขโมยแล้วนะ
ค่ะ
แล้วทุกวันอาทิตย์ให้หนูมาเจอป้าที่นี่
ค่ะ
ป้าจะให้ตังค์หนู เอาไว้หนูไปโรงเรียน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
อันนี้ป้าให้ก่อนสองร้อย
ค่ะ
แล้วอาทิตย์หน้ามาหาป้าอีกทีหนึ่ง ได้ไหม
ค่ะ
หลังจากที่เรียนแล้วมีผลการเรียนน่ะ หนูต้องเอามาให้ป้าดูด้วยนะ แล้วป้าจะส่งเสียหนูเรียนถึงปริญญาตรีเลย เข้าใจไหม
ค่ะ
ป้าไม่มีลูก ป้าดูแลหนูได้
ค่ะ
แต่ว่าหนูต้องมาหาป้าที่นี่นะ
ค่ะ
งั้นเอาขนมปังไปกินไป
สวัสดีค่ะ
จ้า
เอ้ยจะไปไหนล่ะฮะ
โอ๊ย อะไรเนี่ย ก็บอก
เงินติดหนี้เขายังไม่จ่าย
ก็บอกแล้วว่าตังยังไม่มี
ไม่มีอะไรนี่ผัดมากี่รอบแล้ว เฮียหลิงเขายอมให้แค่นี้เท่าไหร่ก็พอแล้ว
ขอพัดไปก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้วันนี้ต้องจ่ายยังไงก็ต้องจ่าย ถ้าไม่จ่ายจะโดนอะไรรู้ไหม
โอ๊ยอย่าทำขนมฉัน
ทีนี้จะจ่ายได้ยัง หรือว่าอยากโดนอย่างอื่น
ทำไมต้องทำขนาดนี้ด้วยอ่ะ ของฉันทำมาหากินน่ะขอนะ
เงินคนอื่นก็ต้องใช้ แล้วทำไมไม่คืน
ฉันยังไม่มีอ่ะ
ไม่มีเหรอไม่มีเหรอ
โอ๊ย
เดี๋ยวหนูเคลียร์หนี้ให้เอง เออพี่คะพี่คะเออรู้จักป้าแก้วไหมอะคะที่อายุห้าสิบหกสิบอยู่บ้านเนี้ยค่ะ
อ๋อป้าแก้ว
เจ้าของบ้านคนก่อนหน้านี้อะค่ะก่อนที่เขาจะขายบ้านเนี่ยพี่ น้องมีอะไรป่ะคะ เออ แล้วทำไมเขาถึงขายบ้านเหรอคะพี่ เห็นแกบอกว่าแกติดหนี้เยอะอะไม่มีเงินก็เลยขายบ้าน เออขายบ้านแล้วเหรอคะแล้วพี่พอจะรู้ไหมอะคะว่าเขาอยู่ไหนอะคะตอนเนี้ยค่ะ อ๋อมีมีมีงั้นน้องเอามือถือมาไหมเดี๋ยวพี่เปิดที่อยู่ใหม่ให้พี่พอจะรู้อยู่ อ๋อวัด อ่า น่าจะใช่ที่นี่อ่ะน้องลองไปหาดูแถวๆนี้นะ
เป็นใครเนี่ย ยุ่งเลย
ไม่ต้องรู้หรอก
ไหนอะเงินถ้าจะเคลียร์หนี้อะ
แล้วก็ไม่ต้องมาทวงอีก
ก็แค่เนี้ย ทำให้มันยากทำไม
หนูเป็นหนูเป็นใครเหรอจ๊ะ ถึงมาช่วยป้าแบบเนี้ย
แม่จำหนูไม่ได้หรอคะ
เราเคยรู้จักกันเหรอ
ก็ เด็กที่ป้าช่วยทุกวันนะคะตอนเด็กๆสมัยก่อนนะคะ
อิงติงเหรอ
ค่ะ
จริงด้วยอิงติงจริงด้วย คิดถึงแม่มากเลย แม่ขอโทษที่แม่ทิ้งหนูมา ช่วงก่อนแม่ลำบากอ่ะ แม่ขอโทษนะอิงติง
หนูก็ต้องขอบคุณแม่นะที่แม่ช่วยหนูวันนั้นไม่งั้นหนูก็ไม่มีวันนี้หรอกค่ะ
ดูสิแต่งเนื้อแต่งตัวโตเป็นสาวแล้วเนี่ย ดีใจจังเลยลูกไปไปไปเข้าบ้านก่อนไหม
แม่แม่ช่วยหนูมาตั้งนานแล้วงั้นรอบนี้ให้หนูช่วยแม่บ้างนะแม่ไปอยู่กับหนูนะ
แม่ตัวมอมแมมอย่าเอาแม่ไปอยู่ด้วยเลยลูกเดี๋ยวคนอื่นเขาจะดูถูกหนูเอา
โหแม่ตอนเด็กๆหนูก็มอมแมมแม่ยังช่วยหนูเลยนะแม่ไปอยู่กับหนูเถอะนะ
จริงสิเนาะ เมื่อตอนหนูเด็กๆอ่ะ หนูก็มอมแมมแบบเนี้ย แล้วแม่ก็ช่วยหนูขึ้นมาจนหนูสำเร็จขึ้นมาได้วันเนี้ย หนูไม่เปลี่ยนใจนะ ที่หนูจะเอาแม่แก่ๆโทรมๆไปอยู่ด้วยอ่ะ
หนูอยากให้แม่ไปอยู่กับหนูจริงๆนะ
แม่ขอบใจหนูมากนะ ไป
แม่มาแม่ขึ้นรถมา แม่นั่งนะ
คนที่เราคิดว่าเขาเป็นลูกเลี้ยง เป็นแค่เพียงเด็กนอกคอกลูกนอกไส้ แต่ความจริงเขารักเรายิ่งกว่าใคร เพราะสุดท้ายยามลำบากเขาช่วยเรา
สองหนึ่งไป
อ๋อพร้อม
ค่ะสามสองหนึ่ง
เฮ้ยเข้ามาอีกทีมันกดไม่ทันเอาไม้มาหนึ่งมาหนึ่ง
เอา เด็กขี้ขโมย
ใช่ค่ะ
จับ
สามสองหนึ่ง
แม่ แม่ช่วยหนูมาตั้งแต่เด็กแล้ว วันนี้หนูพร้อมจะดูแลแม่แล้วนะ แม่ไปอยู่กับหนูไหม
อืม ตัวแม่เปื้อนมอมแมมแบบเนี้ยอย่าเอาแม่ไปอยู่ด้วยเลย
ไม่เป็นไรหรอกแม่ แม่ไปอยู่กับหนูเถอะนะ
ไม่ดีหรอกมั้งลูก เดี๋ยวคนเขาจะดูถูกหนูเอานะ
ไม่เป็นไรหรอก แม่ไปอยู่กับหนูนะ นะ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 